สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาท้าทายความรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษของคุณ มาลองดูสิว่าคุณจะตอบได้กี่ข้อมาเริ่มกันเลย
Pavilion, pavilion.
แปลว่าอะไร A การคว่ำบาตร B ศาลา C น้ำเสียง D ทำลาย คำตอบที่ถูกต้องคือ B ศาลา
Embryo, embryo.
แปลว่าอะไร A ล้อมรอบ B การผสม C ตัวอ่อน D รั้ว คำตอบที่ถูกต้องคือ C ตัวอ่อน
Assassinate, assassinate.
แปลว่าอะไร A ฟอสซิล B รายการ C ลอบสังหาร D เสียงรบกวน คำตอบที่ถูกต้องคือ C ลอบสังหาร
Rice, rice.
แปลว่าอะไร A ข้าว B อ้วน C กอด D ผี คำตอบที่ถูกต้องคือ A ข้าว
Flock, flock.
แปลว่าอะไร A ฝูง B เป้า C เดินเล่น D ชัยชนะ คำตอบที่ถูกต้องคือ A ฝูง
Occasion, occasion.
แปลว่าอะไร A โอกาส B แกว่ง C ล่าช้า D ผ้า คำตอบที่ถูกต้องคือ A โอกาส
Urge, urge.
แปลว่าอะไร A เมื่อไหร่ B สี C อุปถัมภ์ D กระตุ้น คำตอบที่ถูกต้องคือ D กระตุ้น
Careful, careful.
แปลว่าอะไร A ระมัดระวัง B หญิง C ซอก D ของเล่น คำตอบที่ถูกต้องคือ A ระมัดระวัง
Pet, pet.
แปลว่าอะไร A ก่อน B สัตว์เลี้ยง C แผนก D เดี่ยว คำตอบที่ถูกต้องคือ B สัตว์เลี้ยง
Revoke, revoke.
แปลว่าอะไร A เครื่องยนต์ B ความเมตตา C เชื่อถือได้ D ถอน คำตอบที่ถูกต้องคือ D ถอน
Barter, barter.
แปลว่าอะไร A การแลกเปลี่ยน B วิทยุ C ค่าใช้จ่าย D ตำรวจ คำตอบที่ถูกต้องคือ A การแลกเปลี่ยน
Cancer, cancer.
แปลว่าอะไร A ระหว่าง B มะเร็ง C เป็นชั้น D ทำนาย คำตอบที่ถูกต้องคือ B มะเร็ง
Fortnight, fortnight.
แปลว่าอะไร A พลัง B ขนส่ง C ความกตัญญู D สองสัปดาห์ คำตอบที่ถูกต้องคือ D สองสัปดาห์
Voice, voice.
แปลว่าอะไร A เคลื่อนไหว B จำได้ C โด่ง D เสียง คำตอบที่ถูกต้องคือ D เสียง
Average, average.
แปลว่าอะไร A ความหลงไหล B ผ้าห่ม C ปล้น D เฉลี่ย คำตอบที่ถูกต้องคือ D เฉลี่ย
Grace, grace.
แปลว่าอะไร A กระจาย B วันหยุด C ความสง่างาม D ชนบท คำตอบที่ถูกต้องคือ C ความสง่างาม
Shuttle, shuttle.
แปลว่าอะไร A รถรับส่ง B เครื่องแบบ C น้ำท่วม D สิบสอง คำตอบที่ถูกต้องคือ A รถรับส่ง
Idea, idea.
แปลว่าอะไร A ความคิด B แบ่ง C ความรังเกียจ D เอว คำตอบที่ถูกต้องคือ A ความคิด
Shore, shore.
แปลว่าอะไร A ชายฝั่ง B เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว C รสชาติ D คำนำหน้า คำตอบที่ถูกต้องคือ A ชายฝั่ง
Beat, beat.
แปลว่าอะไร A อุดมสมบูรณ์ B เช่น C D D จำนวนมาก คำตอบที่ถูกต้องคือ C D
เป็นยังไงบ้างคะ ตอบได้กี่ข้อกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะคะ